คลิปวีดีโอแบบไหนที่คนส่วนใหญ่รำคาญ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่รำคาญคลิปวีดีโอประเภทนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยครูแหม่มนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เวลาจะไปหาข้อมูลอะไรบางอย่างเนอะบางทีเราก็จะไปหาใน Google หรือว่าใน YouTube ถูกไหมคะ เราก็จะเสิร์ชหาข้อมูล แต่ว่าเวลาที่เรากดเข้าไปดูแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ กว่าที่เราจะได้ดูเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ท้ายๆคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเข้าไปดูใน YouTube เนอะน่าจะเคยเห็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าต้นคลิปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าให้ติดตามกดติดตามหรือว่าสวัสดีค่ะ ถูกไหมคะ พอเราเปิดคลิปเข้ามาปุ๊บก็จะสวัสดีค่ะ ชื่อครูแหม่มสอนตัดต่อทำคลิปง่ายได้คลิปสวยไม่ยุ่งยากด้วย KineMaster กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยถูกไหมคะ และคนส่วนใหญ่ก็จะรำคาญ แล้วก็จะกดข้ามขั้นตอนนี้ไป แล้วก็จะไปดูตรงเนื้อหาที่เราต้องการจะดู ใครที่เป็นแบบนี้บ้างนะคะ นี่แหละค่ะ คือคนส่วนใหญ่จะรำคาญคลิปวีดีโอประเภทนี้นะคะ ครูแหม่มนะคะเคยทำคลิปคลิปหนึ่งออกมาว่า เวลาที่เราเปิดคลิปมาแล้วสวัสดีตอนต้นคลิปเนี่ย คนจะรำคาญ แล้วปรากฏว่าคลิปนั้นน่ะมียอดวิวไป สี่สิบเค จุดแปดจุดเก้า แล้วเกือบจะ ห้าสิบเค แล้วนะคะ และมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆ นั่นก็แสดงว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะรำคาญคลิปวิดีโอที่พูดสวัสดีตอนต้นคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่กำลังทำแบบนี้อยู่ อย่าทำนะคะ วันนี้คุณรำคาญคลิปวิดีโอแบบนี้กันหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกครูแหม่มหน่อยได้ไหมคะ ครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ